แฟนของหนูเนี่ยมีคนใหม่ไปแล้วนะครับแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันเรายังใช้จิตวิทยาได้ไหมเพราะตอนนี้ยังลืมเขาไม่ได้ค่ะได้ครับกระบวนการของการทําให้แฟนที่เลิกกับเรากลับมาหาเรามันประกอบด้วยกัน4อย่างหนึ่งครับคุณหยุดตามถาวนครับ2ครับคุณต้องทําให้2อคนเนี้ต่อยกันเองบนสังเวียนคุณเนี่ยอยู่นอกสังเวียนแล้วรอชนะครับคุณจองโชว์ การเข้าสังคมใหม่ครับสมองมนุษย์สนใจอะไรก็ตามแต่ที่มันคอนทราสต์รับคราวนี้สมองจะมีการเชื่อมโยงจุดที่พยายามครับหาคําตอบครับพอสมองเริ่มหาคําตอบเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาดูมา,มาสืบมาส่องชีวิตของคุณมากขึ้นในขณะที่เขาเข้ามาดูเวลาไอ้คนใหม่ของมันจับได้ว่ามันแอบมาสองคุณเนี่ยมันจะเริ่มทําอะไรครับมันจะเริ่มมีปัญหากันเองครับ และในขณะเดียวกันครับภาพที่เคยถ่ายด้วยกันคุณก็ไม่เคยลบครับพอคนใหม่ของเขาเข้ามาสองคุณเนี่ยมันกลับอิจฉาว่าเออชีวิตเนี่ยที่เคยผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคุณกับแฟนเขาเนี่ยเคยมีความสุขกันอย่างนั้นอย่างนี้มันจะรู้สึกน้อยเนื้อต่าใจครับคราวนี้ครับพอวันหนึ่งวันใดครับที่2คนนี้มันมีปัญหากันหนักๆครับพอแฟนเห็นคุณเนี่ยดูดีมากขึ้นครับมันจะทักมาหาคุณครับแต่คราวนี้พอมันมาโฟกัสคุณเนี่ยคุณต้องห้ามเล่นด้วยครับห้าครับ อ่านได้ครับแต่ไม่ตอบครับปล่อยให้เขาไล่ล่าคุณไปครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนข้างรักนะครูคอมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห0าประโยคนะครับพูดให้แฟนข้างรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคอมเลยทำอ e ีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็น นะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึงบางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคอมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดต,ตลอดเวลามันเวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลางานวิจัยในปี2010เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับ หรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทําให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรําคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ย คุณต้องมีวิธีการคุยนะครับคุณความรวบรวมไว้ในอ e ีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำแต่ละคาแต่ละคาแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอ e ีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5,000ชีวิตนะครับเข้าใจไหมอีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คําพูดกระตุ้นไปที่ nucleus a สแ c a m ั a เบ n ครับนะคือการใช้คําพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้น ตอมที่ทําให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณคือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติดมันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวัน,น,วนแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิม คุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ l i น์แนะครับที่ตรงนี้นะครับ love underscore ตองเนะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคงมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคําพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสไอคัมเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เลม่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i n e แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ